สวัสดีครับวัยรุ่น วันนี้เราจะมาบอกเทคนิค วิธีการย้ำสายไฟยังไงให้หลุดยากขึ้น ให้หลุดยากขึ้นถ้าโดยปกติทั่วไปถ้าคนจะใช้ ตัวกิ๊บทองเหลืองแบบนี้ ต่อไฟ โดยไม่บักกีนะโดยปกติทั่วไปเขาก็จะตัดสายไฟ ถูกไหมแบบนี้ เขาจะตัดสายไฟแบบนี้ เสร็จแล้วเขาก็จะ ย้ำเลย เวลาย้ำเขาก็จะย้ำเลย ปั๊บ พอย้ำมามันก็จะเป็น แบบนี้ จะตัดสายไฟใส่เข้าไปตรงๆแล้วก็ย้ำเลยแต่ มันจะหลุดง่ายมันจะหลุดง่าย วิธีแก้วิธีทำให้มันหลุดยากขึ้นนะปอกสายไฟมาเสร็จปุ๊บเราพับเลย พับเสร็จ ย้ำเลย มันก็จะหลุดยากขึ้นคือการที่เราทำให้มันเป็นปม ให้มันเหมือนมันเป็นปมให้มันเป็นตะปุ่มตะป่ำให้ได้ก่อนแล้วเราย้ำพอย้ำปุ๊บมันจะอยู่แน่นอยู่ง่าย มันจะอยู่ แน่นอย่างนี้เลย และอีกหนึ่งเทคนิคถ้าเกิดว่าสายไฟมันเล็ก สายไฟมันเล็กเราเอาปกติเราจะใช้ด้าน1มิลย้ำตัวนี้ใช้1มิลย้ำแล้วเราจะใช้ 0.5 มิลย้ำแต่ว่าเราจะย้ำแค่ตัวล็อกล่างเพื่อให้มันย้ำกับ สายไฟอีกทีหนึ่ง มันจะย้ำเอาเดิมปกติทั้งตัวมันจะใช้1มิลใช้หัว1มิลย้ำแล้วเราก็จะมาใช้ 0.5 มิลย้ำเฉพาะตรงปลายตรงนี้ ให้มันย้ำ กัดเข้ากับเนื้อปลอกสายไฟมันก็จะทำให้แน่นขึ้นมาอีกยิ่งแน่นขึ้นอีกนี่คือวิธีการเทคนิคง่ายๆเทคนิคง่ายๆเทคนิคง่ายๆปอกสายไฟปั๊บแล้วก็พับ แล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็ย้ำพอย้ำเสร็จปุ๊บ พลิกกลับด้านแล้วก็มาย้ำขอบด้วย 0.5 มิลย้ำตัว1มิล พับปอกสายไฟ ใส่เข้าไปแล้วย้ำด้วยตัวมันด้วยหัว1มิลพอย้ำเสร็จปุ๊บมาย้ำขอบปลายมาย้ำขอบปลาย อีกใช้หัว 0.5 มิลอยู่แน่นปึ๊กแน่นอนไม่ต้องมากีนี่อยู่จบสวยๆเลยเนี่ยใครที่ใช้แบบนี้อยู่ก็ไปลองเทคนิคนี้ดูได้นะครับวัยรุ่น นี่คือเดี๋ยวให้ดู ถ้าเราย้ำตัวทั้งตัวย้ำสายไฟและตัวย้ำปลอกกัน1 มิลเนี่ยตรงตัว ปลอกย้ำมันจะเป็นแบบนี้เห็นไหมเนี่ย มันจะกดยังไม่สุดเราจะใช้ 0.5 มิลและย้ำแค่ ไอตัวที่ตัวปลายที่ย้ำสายไฟ เนี่ยโดยปกติเราจะใช้1 มิล 1.0 ย้ำแล้วเราก็จะมาใช้ 0.5 ย้ำแค่ตัวปลายขอบมัน เห็นไหมเห็นไหมว่ามันจะย้ำเข้าไปอีกมันจะต่างกับอันนี้ นี่คือเทคนิคเห็นไหม อันนี้มันจะยังลงไม่สุด ในกรณีที่สายไฟ พวก 0.5 ไม่เกิน 0.8 มันจะเป็นแบบนี้แต่ถ้าสายไฟ1 มิล มันจะย้ำพอดี เราก็จะใช้วิธีนี้เทคนิคของมัน เราก็จะย้ำแบบนี้ทุกเส้น เพื่อความคงทน คราวนี้ก็จะได้แบบนี้เลย สวยๆอย่างนี้เลยแล้วเราก็จะเอาไปต่อกับที่ตัวรถ โดยไม่ต้องบักกีไม่ต้องใช้เทปพันสายไฟเราใช้ท่อหดอย่างเดียว ต่อครบแล้วก็ใส่ท่อหดลนแล้วก็ท่อหดใหญ่รวบมาปิดแค่นั้นก็จบเทปพันสายไฟก็ไม่ต้องใช้ เทคนิคง่ายๆดีๆลองเอาไปใช้กันดูนะครับ